เจ้าแห่งผลงานยิ่งใหญ่เหนือจินตนาการก้าวล้ำนำสมัยด้วยระบบดิจิตอลสมบูรณ์แบบทันสมัยใหม่เสมอ สุดยอดแห่งหนังกลางแปลงในยุคนี้ลูกชายผู้ใหญ่บ้านภาพยนตร์บ้านใหม่นาคำตำบลหนองไผ่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ลูกชายผู้ใหญ่บ้านภาพยนตร์รับฉายภาพยนตร์กลางแปลงในงานพิธีต่างๆอาทิเช่นงานแก้บนงานแจกข้าวงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งานกฐินและงานผ้าป่าด้วยระบบแสงสีเสียงสมบูรณ์แบบทันสมัยใหม่เสมอ ลูกชายผู้ใหญ่บ้านภาพยนตร์ศูนย์รวมหนังใหม่หนังไทยหนังเทศหนังดีหนังดังหนังใหม่ๆเราฉายชนโรง มันสุดขั้วทะลุขีดจำกัดด้วยภาพยนตร์มันๆซุปเปอร์ฮีโร่ล้นจอ รวมค่ายดังหนังพันล้านมากที่สุดด้วยภาพยนตร์ไทยจีนฝรั่งมีให้ท่านเลือกมากมาย ถูกต้องด้วยลิขสิทธิ์หนังกลางแปลงแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ สนุกสนานตื่นเต้นกับความบันเทิงไร้ขีดจำกัด
พวกมึงกลับบ้านไป ส่วนกูน่ะสินอนพักฟื้นอยู่กับหมอเอง หมอหมอไปไหนวะ
เขาออกเว้นกันเบิดแล้ว
ไปอยู่กรุงเทพบ่ดนคือเปลี่ยนไปหลายแท้
เปลี่ยนไปแบบใดล่ะ
เปลี่ยนจากคนเป็นนางฟ้า
อ้ายชื่อออดแอดเด้อ
โสดแต่บ่ซิ่ง แต่ยิ่งตรงเป้า อะเฮ้
นะช่วยกิจการของร้านเราเจริญรุ่งเรือง ปังปังปังเลยนะโกง
พวกมันคือโจรฟันแดง เสือร้ายที่มีทั้งฝีมือและอาคมของขลัง มันออกปล้นชาวบ้านพร้อมจุดหมายที่สำคัญนั่นคือ การตามล่าหาหญิงสาวพรหมจรรย์
สนใจติดต่อทีมงานลูกชายผู้ใหญ่บ้านภาพยนตร์ได้ที่ แปดสิบหก หมู่ สิบห้า บ้านใหม่นาคำ ตำบลหนองไผ่ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ บริหารงานโดยผู้ใหญ่บุญลือสมศักดิ์อย่าลืมต้องการภาพยนตร์ไปฉายในงานพิธีต่างๆของท่านงานแก้บนงานแจกข้าวงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งานกฐินและงานผ้าป่านึกถึงเราลูกชายผู้ใหญ่บ้านภาพยนตร์ตำบลหนองไผ่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น